คำว่าวัดป่าสุญญตา นั้นมีอยู่ สักสองความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เรียกว่าภาษาคน <coughs> ความหมายที่สองก็คือ ภาษาธรรม ภาษาคนแล้วก็ ภาษาธรรม วัดป่าสุญญตาในภาษาคน ก็คือเป็นสถานที่ นะตั้งอยู่ นะที่ ตำบลหนองตาแต้ อำเภอปราณบุรี จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ นี่เรียกว่าวัดป่าสุญญตา ในภาษาคน ก็มีต้นไม้ มีป่า เป็นธรรมชาติ นะเข้ามาแล้วก็ ร่มรื่น ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้ จิตใจ ลอยสงบเย็นไปด้วย ฉะนั้นวัดป่าสุญญตา ก็คือเป็นศาสนสถาน ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตาแต้ง ดังที่ได้กล่าวแล้ว ทีนี้คำว่าวัดป่าสุญญตา ในภาษาธรรมนั้นคืออะไร ก็คือพระนิพพาน คำว่าสุญญตา กับคำว่าพระนิพพานก็คือสิ่งเดียวกัน <coughs> วัดป่าสุญญตา ก็คือพระนิพพาน ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดในทาง พุทธศาสนา นิพพานังปรมัง วตันติพุทธา พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระนิพพานนั้นเป็นบรมธรรม ฉะนั้นคำว่าวัดป่าสุญญตา ในภาษาธรรม ก็คือพระนิพพานหรือจิตว่างนั่นเอง เพราะคำว่าจิตว่างบาลีก็คือสุญญตา ป่าเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็น พระนิพพาน ให้ความร่มเย็น จิตใจที่อิสรภาพเสรีภาพ ไม่มีความปรุงแต่ง ด้วยประการทั้งปวง นั่นแหละคือความหมาย ของคำว่า วัดป่าสุญญตาในภาษาธรรม วัดป่าสุญญตาในภาษาคน ต้องเดินทางมา ที่ตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรี แต่วัดป่าสุญญตาในภาษาธรรม อยู่ที่ใจ ร่างกายอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน แต่ถ้าว่าจิตใจว่าง จิตใจสะอาดสว่างสงบ แสดงว่าจิตใจ อยู่กับวัดป่าสุญญตา ในภาษาธรรม